ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายกันอีกเช่นเคยนี่ครับเดี๋ยววันนี้มาดูรถไถครับจอดเกือบเดือนแล้ววันนี้ เอ๊ะยังไม่ถึงเดือนนะ ก็ประมาณ ใกล้จะสัปดาห์แล้วนะ ก็ตอนนี้กำลัง สั่งโทรศัพท์มาอยู่นะครับ ก็น่าจะถึงวันนี้ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวมาดูรถไถครับ จอดไว้นะครับ ว่าจะซื้อจุกนาซานะกระจุกนาซามาติดอยู่นะ เดี๋ยวรอชมครับ นี่ครับ ปกตินะยางอ่อนมาแล้ว เราต้องมาดูเนาะ เราต้องมาเช็คกับเครื่องมือหากินครับ นี่ครับ ต้องว่าจะพาไป ลากฟางด้วยนะ แต่ว่า ไม่ว่างครับ เดี๋ยวค่อยพาไปครับ น้ำก็ใส่อยู่ เดี๋ยวค่อยใส่เวลาขับดีกว่านะครับ น้ำมันก็ค่อยใส่เวลาขับแต่ว่า มาดู วันนี้มาดูเฉยๆครับ เฮ้ยกุญแจอยู่ไหนอะ กุญแจอยู่ที่พ่อเหรอ ไม่ได้อยู่ที่ผมนะกุญแจ น่าจะอยู่ที่พ่อ เพราะวันนั้นผมให้พ่อเก็บนะรถ โอ้ดูเกียร์โอ้โห เดี๋ยวก็สั่งซื้อใหม่นะเกียร์เดี๋ยวสั่งซื้อทั้งชุดเลย ทั้ง คันเร่งมือแล้วก็ เกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะเดี๋ยวสั่งเป็น ไททีหมดเลยแล้วก็เกียร์รถยนต์ด้วย กับรถยนต์เพราะว่าพ่อ จะซื้อของ แบบนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเบาะใหม่ พอผมว่าไม่เป็นไรนะก็ยังได้ไปได้อยู่ เดี๋ยวก็ซื้อใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยว รออัปเดตใหม่นะตั้งกันเดี๋ยวจะทำสีใหม่ด้วยนะนี่ ขึ้นสนิมแล้ว แล้วก็ทำสีใหม่แล้วก็ คงจะน่าจะทำสีใหม่ แล้วก็ <coughs> ทำสีแล้ว นี่ เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์ผมมาเดี๋ยวผมก็ อัปเดตแล้วก็เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ ถ่ายรีวิวโทรศัพท์ <coughs> เฮ้ยจามว่ะ เงียบ ก็ผมว่าอยากจะล้างแล้วก็จอดนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ล้างเลยครับจอดแล้ว ก็ไม่เป็นไร นี่ตะแกรงหน้าก็พังหมดแล้วทุกคน นี่ตะแกรงหน้า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะพามาดูนะครับ แล้วก็นกหวีดท่อผมถอดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาขึ้นให้ดู